เปิดตัวแล้ว Google Pixel 9 Pro Fold สมาร์ทโฟนเรือธงจอพับจาก Google ที่ปรับดีไซน์ใหม่ พร้อมอัปเกรดสเปคทุกด้าน ทาง Google ได้เปิดตัว Google Pixel 9 Series อย่างเป็นทางการ ซึ่งรอบนี้ขนทัพกันมาเพียบเลยครับ เพราะนอกจาก Pixel 9 และ Pixel 9 Pro แล้ว ก็ยังมี Pixel 9 Pro Fold เรือธงจอพับรุ่นใหม่เปิดตัวมาด้วยครับ ซึ่งรอบนี้มีการอัปเกรดหลายด้าน มีทั้งดีไซน์ภายนอก และสเปคภายใน โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอนอกแบบ OLED ขนาด 6.3 นิ้ว 2424 คูณ 1080 พิกเซล ส่วนหน้าจอหลักด้านในเป็นแบบ OLED ขนาด 8 นิ้ว ความละเอียด 2152 คูณ 2076 พิกเซล มีค่าความสว่างสูงสุด 2,700 nit มีค่า refresh rate 120 เฮิรตซ์ใช้ชิปประมวลผล Google Tensor G4 ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ 4 นาโนเมตร ให้แรมมาที่ 16 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 256 กิก กับ 512 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 14 ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีทั้ง กล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง 1.7 เซ็นเซอร์ขนาด1ส่วน2นิ้ว กล้อง ultra wide ความละเอียด 10.5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 เซ็นเซอร์1ส่วน3.4 นิ้ว กล้อง periscope 5 เท่า ความละเอียด 10.8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 3.1 เซ็นเซอร์1ส่วน3.2 นิ้ว ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 10 ล้านพิกเซล รูรับแสง 2.2 ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,650 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ สมาร์ทโฟนจอพับ Google Pixel 9 Pro 4 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นรอม 256 กิกมีราคาอยู่ที่ 1,799 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 62,800 บาท และรุ่นรอม 512 กิกมีราคาอยู่ที่ 1,919 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 67,000 บาทครับ